สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า เอส เอ็ม อี มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง สหชมรมร่วมพัฒนาไทยเครือข่ายองค์กรภาคีสื่อและประชาชน ร่วมกับชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย และมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย จัดรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ฉลองความสำเร็จนักธุรกิจต้นแบบผู้สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ The Best CEO สองพันยี่สิบสอง และ Press Award สองพันยี่สิบสอง เนตรอัยรา หนึ่งในผู้บริหารที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ถึงสองรางวัลคือ คุณพรศักดิ์เจียมสว่างพร ประธานกรรมการบริหาร BEQ Group เรียกได้ว่าเป็นเครื่องการันตีในการประสบความสำเร็จของวงการธุรกิจ การให้บริการปลูกผมครบวงจร ที่ได้รับการไว้วางใจจากผู้ใช้บริการทั้งในประเทศและต่างประเทศมาอย่างยาวนานค่ะ ท่านใดที่สนใจเข้าใช้บริการปลูกผมครบวงจร สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี อี คิว กรุ๊ป ค่ะ
สวัสดีครับ พรศักดิ์เจียมสว่างพรนะครับ จาก BEQ Group ครับ รู้สึกดีใจมาก ๆ เพราะว่าต้องบอกว่า สอง รางวัลนี้นะครับ เป็นรางวัลที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าพนักงานทุกคนในองค์กรนะครับ มีความรู้สึกยินดีนะครับ ที่สังคมเนี่ยได้เห็นว่าเรามีการพัฒนาการยังไง แล้วก็ช่วยเหลือสังคมยังไงบ้างนะครับ ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่ให้บริการทางการแพทย์ด้านการปลูกผมแบบครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกปลูกผมเองนะครับ หรือว่าสถาบันสอนแพทย์แล้วก็ผู้ช่วยแพทย์นะครับ เกี่ยวกับทักษะการปลูกผมครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยครับคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องหัวผมบางศีรษะล้านค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เดินเข้ามาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนตัวเองอยากจะมีความมั่นใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจากจำนวนเคสที่เราทำมานะครับเกือบเกือบ หนึ่งหมื่น เคสเนี่ยทุกคนล้วนบอกว่าภูมิใจแล้วก็ที่ได้มาปลูกที่ BEQ Group นะครับแล้วก็รู้สึกดีใจคิดไม่ผิดเลยครับต้องบอกว่า สอง ปีที่ผ่านมานะครับองค์กรเนี่ยมีการพัฒนาเยอะมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่เราไม่เคยหยุดเลยคือเรามองหาโอกาสใหม่ๆนะครับในปีนี้เนี่ยเราเพิ่มตัว Pavicon Academy นะครับซึ่งเป็นสถาบันสอนปลูกผมให้กับแพทย์แล้วก็ผู้ช่วยแพทย์นะครับหลักๆอีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่าแพทย์หลายๆคนนะครับไม่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจเรามี Business Unit หนึ่งนะครับที่จะช่วย drive ธุรกิจของแพทย์เหล่านั้นนะครับให้อยู่รอดแล้วก็มั่นคงในปัจจุบันได้ครับผมหลักๆคือ หนึ่ง ความมั่นใจครับของบุคลากรนะครับผลลัพธ์นะครับที่ ผ่านการทดสอบมาแล้วหรือผ่านการพิสูจน์มาแล้วกว่า หนึ่งหมื่น เคสนะครับต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้สองสิ่งนี้คือทำให้ทุกคนมั่นใจอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นผู้นำนวัตกรรมด้านการปลูกผมในประเทศไทยเลยครับในปีนี้นะครับเรามีการ partner นะครับกับไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลต่างๆนะครับทั่วประเทศไทยเลยภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ทำหมดนะครับรวมทั้งเรายังไป partner กับ หน่วยงานนะครับในต่างประเทศด้วยเพื่อที่จะพัฒนา Product หรือว่าพัฒนาที่ทำให้ขั้นตอนการปลูกผมเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็ได้ผลมากขึ้นด้วยครับเจ็บนิดนึงครับเจ็บตอนฉีดยาชาต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้เครื่องมือนะครับซึ่งเป็นเครื่องเดียวในประเทศไทยณตอนนี้นะครับที่เพิ่งเอาเข้ามาเนี่ยเครื่องมือนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากๆแล้วก็ลดกระบวนการการเจ็บแล้วก็ทำให้แผลเล็กลงแล้วก็เขาเรียกว่า recovery time นะครับหรือการดูแลรักษาเนี่ยง่ายมากขึ้นด้วยโดยปกติการปลูกผมเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณหกเดือนนะครับในการจะเริ่มเห็นผลสูงสุดประมาณหนึ่งปีครับผมหลักๆนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี อี คิว คลินิก ดอท คอม นะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามคุณหมอนะครับก็เข้าไปในเพจ ดอกเตอร์ดนัย Bangkok Hair Transplant ได้ครับหรืออยากจะโทรเข้ามาคุยกับเรานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ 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 หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า ได้เลยครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ